ตัวนี้หม้อเพิ่มไฟ ของ comson นะครับ รุ่นกึ่งอัตโนมัติ สี่สิบ แอมป์นะครับ อันนี้ลูกค้าก็ให้ประกอบใส่ rack ให้ด้วยนะครับ พร้อมให้ใส่ ปลั๊กตัว เอ อี ซี เก้าเก้า นะครับ ไปด้วยนะครับ เซตนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย พร้อม rack นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนี่ด้านหน้านะครับ เป็นจอ ดิจิตอลแล้วก็มีปลั๊ก ด้านหน้าให้นะครับ ตัวนี้เป็น select เวลาดึงไฟขึ้นนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ให้ หกสิบสาม แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น buffer แสดงผลตอนที่เขาตัดตัดบายพาสให้ใช้ไฟต้นทางในขณะที่ไฟต้นทางมาถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เรามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นมี power plug ให้นะครับ ตัวนี้เป็น power plug นะครับ เสียบก็อย่างนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเค อันนี้ผมดึงสาย เอ ซี ของตัว ปลั๊ก เอ ซี เก้าเก้า นะครับ มาเสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเบรกเกอร์นะครับ อันนี้ไฟตอนนี้ไฟที่บ้านผมมันไม่ตกนะครับ มันอยู่ สองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวผมก็จะหมุนขึ้นไปนะครับ แก๊กหนึ่งนะครับ แล้วก็ตั้งมันไว้อย่างเงี้ยครับ ให้มันอยู่ระดับ สองร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ถึงเวลาไฟต้นทางมาถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มันก็จะตัดบายพาสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ พร้อมแหลกพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าให้ประกอบให้นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ พร้อมแหลก สี่สิบ แอมป์นะครับ หม้อเพิ่มไฟ comson รุ่นกึ่งอัตโนมัตินะครับ